เดี๋ยวครับใช้รถขุดนะครับเป็นตัวมิกดินขึ้นมานะครับเพื่อจะให้ความลึก ให้ได้นะครับ มิกลงไปจนลึกๆเลยอะครับ เมตรกว่า นะครับ มิกลงได้ถึงเมตรยี่สิบเซนนะครับ สวัสดีครับท่านที่ติดตามเพจของหจก.TIANCHAI สองห้าสองหกแล้วก็ ทุกๆท่านที่ติดตามทางช่อง YouTube นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับทาง TIANCHAI สองห้าสองหกจะนำท่านผู้ชมเข้ามายังบริเวณการก่อสร้างสนามบินนะครับจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ วันนี้นะครับเรามาอยู่ที่จุด สร้างรันเวย์ก่อสร้างรันเวย์แล้วก็ ทำจุดกลับของเครื่องเครื่องบินนะครับณจุดนี้นะครับเป็นจุดที่สำคัญในการก่อสร้างเนื่องจากว่าเป็นจุดกลับลำ กลับตัวของเครื่องบินที่มาขึ้นมาลงนะครับ จะต้อง วิ่งวนมาตรงนี้นะครับเพราะนั้นนะครับการก่อสร้างก็จะต้องเอาให้ ดีๆตรงนี้นะครับให้ให้มาตรฐานนะครับความแน่นให้ได้นะครับ มิกดินขึ้นใหม่อย่างดีแล้วก็บดอัดอย่างดีนะครับ ต้องใช้ความ ทั้งความสามารถทั้งความระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับว่าทางตรงนี้ทำยังไงถึงจะได้ดิบได้ดีนะครับความแน่นถึงจะพอนะครับก็ระดม เจ้าเครื่องจักรต่างๆนะครับเข้ามาณบริเวณจุดนี้นะครับซึ่งมีความยาวประมาณ สามสี่ร้อยเมตรสองร้อยเมตรนะครับกว้างก็ประมาณสองร้อยเมตรนะครับ ตรงนี้นะครับเป็นจุดกลับ ลำของเครื่องบินที่มาขึ้นมาลงนะครับวันนี้ ทาง TIANCHAI สองห้าสองหกจะนำท่านผู้ชมเข้ามาชม การบดอัดนะครับการบดอัด เหมือนกับทำทำรันเวย์แต่เป็นจุดที่สำคัญก็คือเป็นจุดที่กลับเครื่องบิน นะครับนำเครื่องจักรเข้ามา ช่วยกันนะครับ เขาเรียกว่าตอนนี้ใช้วิธีการมิกดินโดยรถแมคโครนะครับเพื่ออาจจะได้ความลึกนะครับมิกลงลึกๆนะครับ เป็นจุดกลับลำของเครื่องบินนะครับไม่ว่าจะขึ้นหรือลงนะครับจุดนี้นะครับบริเวณจุดนี้นะครับ เนื่องจากว่าจุดกลับเดิมนะครับเป็นจุดกลับที่เล็กและก็คับแคบนะครับทีนี้เรามาสร้างต่อเติมขึ้นมาเพื่อให้ความกว้าง ความยาวขยายขึ้นนะครับ นี่ครับซึ่งเป็นการ ต่อรันเวย์ตรงนี้เป็นจุดกลับรถเอ้ยกลับเครื่องบินพอดีกลับลำเครื่องบินพอดี นะครับ เดี๋ยวครับใช้รถขุดนะครับเป็นตัวมิก ดินขึ้นมานะครับเพื่อจะให้ความลึก ให้ได้นะครับ มิกลงไปจนลึกๆเลยอะครับ เมตรกว่า นะครับ มิกลงได้ถึงเมตรยี่สิบเซนนะครับ ชุดบดอัดก็อยู่นี่ทั้งหมดสามชุดแล้วครับ แล้วเจ้ารถขุดก็อยู่นี่ประมาณไม่ประมาณหรอกครับห้าตัวหกตัวนะครับ พาพี่น้องมาชมเครื่องจักรครับตอนนี้นะครับเครื่องจักรของ TIANCHAI สองห้าสองหก ครับ ทำการก่อสร้างสนามบิน อำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ สำหรับทุกท่านที่ชื่นชอบเครื่องจักร นานาชนิดนะครับก็เข้าไปชมได้ที่ช่อง YouTube ของ TIANCHAI สองห้าสองหก ครับ สำหรับคลิปนี้นะครับขอให้ท่านผู้ชมจงโชคดีคลิปหน้าพบกับ TIANCHAI สองห้าสองหกใหม่คลิปนี้ลาท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ